ศัตรูมา ครับอยู่ใน part ที่ 4 เดี๋ยว part นี้จะสร้างบ้านขุดบ้าน ตกแต่งบ้านที่ขุดไว้ อย่างเดียวเลยคิดว่าไม่น่าทำอย่างอื่นแล้ว ก็จุดที่ผมทำบ้านที่ขุดรูอยู่นะจะอยู่ข้างบน ถัดจากตรงจุดเกิดใช่ไหมอันนี้เป็นจุดเกิดแล้วก็อันนี้เป็นจุดแรกที่เรา ทำ quest วางกระถาง แต่ทีนี้ก็คือขึ้นมาข้างบน เลยหอคอยขึ้นมา อยู่แถวๆนี้ ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านเป็นค่ายเป็นบ้านร้างหมู่บ้านร้าง ก็ที่ผมขุดไว้อะผมวางกระถางไว้ข้างบนแล้วก็ลงบันไดทำบันไดลงมา นี่ ตรงนี้เนี่ยเดิมทีมันเป็นโพรง เล็กๆผมก็เลยขุดเพิ่มแล้วก็ถางด้านล่างออก ทางขวาก็เจาะเข้าไปนะครับเป็นประตูเชื่อมตรงนี้ก็เจาะทำหน้าต่าง ข้างหน้าวางพวกเตาหลอม เราเข้ามาดูกัน ตอนแรกเนี่ยมันไม่ได้มีกำแพงด้านหน้า ผมก็คือขุดเข้ามาข้างในเลยจนถึงกำแพงนี้ แล้วก็ออกขวา ขุดออกขวาอ้อมออกมาด้านนี้ แล้วประตูมาวาง ก็จะเป็นทางเชื่อมนะครับ ตรงนี้ทำเป็นทางลง ไปชั้น2เลยวางนั่งร้านไว้ ตรงนี้ ตอนกำลังคิดว่าไอ้ชั้นเนี้ย ทางขวาเนี่ยจะพอแค่นี้แต่ทางซ้ายอะตรงเนี้ย จะขุดลงไปอีก ส่วนตรงเนี้ยที่ทำช่องไว้อะก็จะตรงไปแล้วเป็นห้อง อารมณ์เหมือนทำเป็นห้อง blacksmith อะครับ เหมือนมีพวก dwarf อยู่อย่างเงี้ยจะย้าย NPC 5 ตัวลงมาอยู่ข้างล่างแทนตอนนี้ผมให้ NPC อยู่ ตรงนี้5 ตัวเลย ข้างบนนั่นนะทะลุเหรอ น่าจะทะลุนะข้างบน มันเป็นทางลาดอะครับอันนี้มันเป็นทางลาด ช่างมันไม่เป็นไร ก็เดี๋ยว ห้องนี้ก็อาจจะเอาไว้ทำเป็นห้องนอน เหมือนเป็นห้องนอน แล้วก็เราจะย้าย NPC ลงไปข้างล่าง ตรงนี้เนี่ยตอนแรกตั้งใจทำเป็นโกดังแต่ขุดไปขุดมากลายเป็นว่าเหมือนเป็นห้องคราฟ มีโม่ไว้บด กระดูก มีที่ตากหนัง ทำหนังแห้งทำเบอร์รี่แห้ง ก็มีกล่องเมจิก ในกล่องนี้ก็พอเราเอาของมาใส่มันก็จะคราฟได้เลยโดยไม่ต้องเอาของมาใส่ไว้ที่ตัวเรานะครับสะดวกดี เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนพื้นไม้ตรงนี้แล้วก็จะใช้ อะไรนะ แผ่นบล็อกไม้ชาวอะครับ เนี่ย อันนี้มันเป็นไม้ธรรมดา นี่ครับ ผมค่อนข้างชอบตัวบล็อกไม้ชาวนะ มันดูเป็นแผ่นไม้ที่มันต่อเนื่องกันดี อุ้ย ปิด snap ก่อนลืม ผมควรทำขึ้นมา พื้นยกสูงขึ้นมาไหมลองดูก่อน ลองวางดูก่อนถ้าไม่พอใจค่อยลบ ทะลุข้างนอกไหมไม่ทะลุ แหลมออกมานิดหน่อยนะไม่เป็นไรช่างมัน ตรงนี้ประมาณนี้โอเคนะ เนี่ยไม้ชาวมันจะเป็นแผ่นที่แบบสนิทต่อติด ตอนนี้เหลือ700ผมว่าเราน่าจะต้องไปขุดเพิ่ม อันนี้มี4ใช้10 10ต่อ1ไอ้ตรงกำแพงตรงเนี้ยฝั่งเนี้ยผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะ เจาะทะลุไปข้างอีกทางดีไหมถ้าเจาะไปมันก็จะมาโผล่ตรงนี้ นี่จะมาโผล่แถวๆนี้ แล้วก็ทำเป็นอีกประตูหนึ่งเป็นทางออกที่3ส่วนไอ้ทางลาดเมื่อกี้ น่าจะแถวๆเนี้ยครับที่มันบุ๋มลงไปข้างล่าง น่าจะมุมนี้นะ แล้วก็ด้วยความที่ผมขุดถ้ำอยู่อ่ะมันต้องทำคบเพลิงและใช้ยางไม้เยอะมาก ต้องขุดเยอะมาก ไม่ให้ขุดสิตัดต้นไม้ ผมว่าจะตีกำแพงตรงนี้เป็นไม้ชาวนี่แหละ ได้ไหม ผมว่าไม้ บล็อกไม้ชาวมันทำกำแพงไม่สวย เดี๋ยวลองดูไม้ธรรมดาครับ กลายเป็นว่าไม้ธรรมดาให้อารมณ์ ไม้เลยก็ ก้อนหินเหรอ ถ้าใช้ก้อนหินผมว่าใช้หินผนังไปเลยดีกว่าป่ะ ได้ไหม น่าจะได้นะ ผมว่าโอเคนะ ส่วน เสาเราก็อาจจะใช้เป็นเสาไม้ ดีป่ะ ต้องลองวางดูนะครับ ลองเปลี่ยนเป็นแบบ เสาเล็ก เสาเล็กก็วางเยอะหน่อย ผมว่าได้ น่าจะได้แหละ ต้องลบออกครับ แล้วเราก็ตีเสาขึ้นไปก่อน ส่วนกำแพงหินก็มาวางตรงนี้แทน เพดานจะไม่ปูอะไร จะปล่อยไปแบบนี้ ให้ดูเหมือนดันเจียนนิดหน่อย กำแพงนี้ปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาตัดสินใจอีกทีว่าเราจะ เจาะมันทะลุไหม ถ้ามันทะลุไหมเนี่ย ต้องอ้อมไปดู แต่โอเคไม่ แล้วเราก็วางเสาไม้อีกรอบหนึ่ง ประมาณนี้ครับ คานข้างบนไม่ทำนะ คานข้างบนอาจจะทำแบบ เป็นห้องเนี่ยพอทำเป็นห้องก็ไม่สวยเท่าไหร่ ผมว่าผมลบออกดีกว่าอันนี้ลบออกก่อน เดี๋ยวค่อยเราค่อยทำใหม่ กำแพงฝั่งนี้จะปล่อยไว้ให้เป็นหินนะครับ มันนูนขึ้นมาไหมเนี่ย มันเป็นไอ้นี่ขึ้นมา แต่ว่าเราวางบันไดได้ไหม วางบันไดเล็กๆอะ ไม่ได้ ไม่ได้ครับมันเป็นสันขึ้นมาเลย ลบก่อนลบก่อน แล้วถ้าวางจมลงไป กดผิด มันก็ไปดันข้างล่างขึ้นมาแทน เป็นแบบนี้แหละครับ โอ้นี่สูงมากเลย ทะลุไปข้างนอกไหมวะ อ๋อไม่นะตรงนี้เป็น แนวหิน ตัวเราก็เดินขึ้นได้แต่ผมมีความรู้สึกว่า มัน ต่างระดับชัดกันเกินไป พอทำอย่างนี้ปุ๊บมันก็ไม่เห็นเนาะ ผมว่าถ้าตีสูงเลยก็ไม่โอเคครับ แล้วถ้า เราทำ เป็นทางลาดเอาหญ้าปูเงี้ยได้ปะ ปัญหาคือมันไม่เห็นแนวไอ้สันนะ เนี่ย อาจจะต้องยอมปล่อยไว้ครับ นอกจากจะหาอะไรมาวาง ก้อนหินเหรอ ไม่โอเคอะ ช่างมันครับยอมปล่อยไว้ไปก่อนเฉยๆno ผมมาปล่อยไว้จนเข้ามาถึงข้างในนี้ พอไว้ข้างในแล้วเราค่อยปู ตรงนี้น่าจะทำบันไดได้ เนี่ยโอเคอันนี้ใช้ได้อยู่อันนี้สวยอยู่ แผ่นไม้เราจะหมดแล้วครับ ต้องไปตัดไม้ หมดแล้วครับ ไปเราไปตัดไม้กัน ตรงนี้หาตัวต้องไม่ทำหรอกการไม่ดีมาก ไม่ออก ใช่ไหม ยังไม่เจอ เรามีการไม่ก็ทำได้ ไม่ไม่ทำไปเอง ผมจะต้องปาแค่ไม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 ่ ไม่จริงแล้วแรงตัว ผมอยากจะจริง ศัตรูมา พี่เพิ่งเลเวลเหนือพี่ไม่น่าไอ้นี่เลย มันจะมี monster บุกบ้านเราปะ เวลากลางคืนอะไรอย่างนี้ ผมปูลงไปข้างล่างก่อน เรามีอะไรเรามีพันกับ 1,919 อัน พอเดี๋ยวฟลอร์2ชั้น2อ่ะก็จะเปลี่ยน เป็นท่อนไม้ธรรมดา ให้อารมณ์ที่ต่างไป ผมว่าจะอยู่ชั้นนี้เป็นหลักผมก็เลยว่า ผมใช้ไม้ชาว เป็นวัตถุดิบหลัก ห้องนี้ก็มืดนะขนาดมีโคมไฟ หรือเพราะมันเป็นเทียนก็ไม่รู้มันเลยมืด